ครับ สวัสดีครับ ไอ้เมื่อนี่เฮาก็ ทำแล้วเนาะครับเนาะ แรงแล้ว พูดครับมืดเบิดเลยกล้องก็บ่ค่อยชัดแน่แหละครับ มันมืด เมื่อนี้เฮาก็ สิเฮ็ดเลือดแปลงเนาะครับ เฮาสิเฮ็ดเลือดแปลงกินกัน ครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับปิ้ว นะครับ เลือดแปลงเนาะครับเนาะอันนี้เฮาก็สิมีอีหยังครับนี่น้ำซุปเนาะครับเนาะ
น้ำซุปครับผม
แล้วก็
เลือด
เลือดเลือดครับ เลือดหมูเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ครับผมแล้วก็นี้
เครื่องในวะครับ
ซอยเครื่องในซอยเรียบร้อยแล้วครับ
เครื่องในซอยครับ เครื่องในซอย
ครับแล้วก็อุปกรณ์ตวงครับ
อุปกรณ์ตวงครับ
เริ่มเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เขาก็เริ่มใหญ่
ใหญ่เครื่องในเนาะครับเนาะ
ใหญ่เครื่องในครับผม ใหญ่เขา
โอ้
เอาหน่อยเอาหลายเขาก็ใหญ่เข้าไป
ครับ
ใหญ่ คือ
เครื่องในหมูครับ อันนี้ เครื่องในหมู
อยากใส่หน่อยใส่หลายกันแล้วแต่เข้ามักโอเคครับ
โอ้
ใส่หน่อยแหน่
สูตรแซ่บครับ สูตรแซ่บ
ครับผม ต่อไปก็ เริ่มตวงครับ มีน้ำน้ำซุปเนาะครับเนาะ
ครับได้น้ำซุปเนาะครับเนาะ
ซุป
ครับผม ครับผมเฮากับจีตวงเนาะครับเนาะวันนี้ ครับ
หนึ่ง
นี่นะครับกุ๊กครับ
ครับ
ครับครับกุ๊กเฮ็ด
ตวงปึ๊บเขาก็น้ำซุปซุปใส่ด้วยครับเด้อ
ครับ
สอง สอง
เตี้ยหยังวะ
สาม
ที่ประตูที่เตียนอยู่บ่เสมอกันบ่เว้ย
สี่ บัดนี้อันนี้ต้องสองนี่ครับบัดนี้
อ๋อคันใส่ซี่ถ้วยนี่อันนี้ต้องใส่สองถ้วยแม่นบ่ครับ
ครับสองตัวหนึ่งสองตัวหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
หนึ่ง
อืม
สองนี่นะครับ
โอ้ครับ
ค้นค้นเข้ากันเลยครับ
คนเข้ากันเนาะครับ
ครับผมน้อยข้าวเดียวอย่าไปค้นโดนนะมันจะแขนข้านี่
อืม
เป้าเทเลยครับบัดนี้ นี่นะครับผม
นี่แหละครับ ก็คือเลือดแปลง เดี๋ยวแต่ว่าต้องถาเบิ่งก่อนครับ
ครับ
ถาเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะบัดนี้
อีกอันหนึ่งเด้ออีกอันหนึ่งอีกถาดหนึ่ง สาม สี่ ใส่สองคือเก่าแล้วครับผม ครับผม สาม อันนี้เข้มข้นบ่อันนี้เข้มข้นบ่
อืมมีเข้มข้นพร้อมไหมครับ
ครับข้น ไปจังอันนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเข้มข้นพร้อมนะครับ
ครับผม
โอ้
ของแท้ของแท้ของแท้
เป็นแต่แซ่บเนาะครับ เป็นแต่แซ่บ
อีกรอบนึงดิมันหลาย
ว่าเราไม่จะไปเสียดายมัน
เฮ้ยเนาะ
โอ้โห เอาเท่นะพี่ มันบ่บ่หลายนะมันสิเฮ็ดให้เสียงานเสียการ
อ่า อ่ามีหลายไหน
เอาเอาเอาที่ที่ที่
บ่เอาหลายกูหนึ่งตัวหนึ่งนี่บ่เอา
พ่อครัวกำลัง
บ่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 เอาเอาพ่อทำนี่ล่ะครับผม
พ่อครัว พ่อครัวกำลัง
เนี่ย
เจตนากันเรื่องเนื้อกัน
บ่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 ต้องใส่นี่เอาเอาข้านี่ล่ะ
เอ้ยเรื่องเลือดกันเรื่องเลือดน้ำดำสุ
บ่ต้องเสียดายมันบ่ต้องเสียดายมันต้องพี่
โอ้ย
โอ้ยเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
บ่เป็นแล้วเป็นบ่
โอ
แล้วเออบ่บ่ต้องเอาใส่บ่ต้องใส่อย่าเสียดายของมันนี่เสียของรถ
้ ย เป็นแล้ว
นี่มาซอยใส่อีกเนี่ยเนาะ
บ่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 
เป็นแล้วเป็นแล้ว
นี่ล่ะครับผม
นี่เนาะครับเนาะอันอันนี้เนาะมันมันก็สิเป็นจังซี่อยู่ครับนี่
แต่ว่าน้ำเป็น
มันก็สิเป็นจังซี่
แต่ว่ามีน้ำ
มันก็สิมันเป็นน้ำอยู่แต่คันผสมบ่ได้บ่ได้สัดส่วนคือสองต่อเอ้ยสี่ต่อต่อสองเนาะครับเนาะ
บ่
มันก็สิเป็นเป็นน้ำจังซี่คือเก่า
หนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสอง
มันก็สิเป็น
หนึ่งต่อสอง
อ๋อหนึ่งต่อสองเนาะครับเนาะ
เออเขาหนึ่งต่อสอง
มันมันจะจะเป็นจังซี่อยู่คือเก่า
แต่ว่า
มันมันจะแห้งซ่า
เป็นคือกันแต่ว่าโดน
อืมครับ
ครับแต่ว่า
ใช้เวลาโดน
ครับผม
เออ
แต่ว่าตัวนี้เป็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับนี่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 พูดนะ เบิ่งดูนี่
ว่าท่านนี่เป็นครับตรงไหนเด้อ
นี่พุ่นเป็นยางแล้วพุ่นเป็นยางแล้ว
ไปต้องรู้ต้องมันแตกเลย มันไม่มีน้ำมันไปต้อง
อืม
ทายต่อบ่นี่อันนั้นเราก็เริ่มโรยโรยนี่ใช่ไหม
ครับเนี่ย
โอ้ยได้แล้ว
เออโรยโรยโรย
โรยครับเนาะโรยใส่เนาะ
เออเออ ครับแต่งหน้าก็เอิ้นแต่งหน้ามัน
ครับ เขาก็โรยทั่วดินครับทั่วดิน
มักไหนมักไหลบีบเลยจะบีบเลย
ทั่วดิน
ทอดก็รวยใช้น้ำทอดมันเหลือหน่อยห้านี่
เออ
อะไร
โอ้ยมันไหนกินเบิดดอกนี่
นั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดเราออกก็ได้เนี่ย
เขียนอันนี้เฮาเอา
ว่าเป็นหยังว่าเข้าใจอยู่อันนี้เขาเว้าเรื่องนี้ชื่อนี่เรื่อง
โอ้ยมันมีไหนกินเบิดดอก
นั่นละเอาไว้นะ ว่ากินกินกับทอดสมนี่อยู่
ครับผมนี่ก็เรียบร้อยเฮาก็ใส่เบิดได้เลยพี่น้องเฮาก็ใส่อย่างเดียว อันใดเป็นตาแซ่บเฮาก็ใส่อย่างเดียวเดี๋ยวเฮาทานนะครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกยกครับ ครับผมนี่เนาะ ก็มีผักอีเลิศครับผักอีเลิศ ผักแพรว <coughs> เก็บมาอย่างหลายเลยครับนี่ ผักแพรวผักอีเลิศ นะครับใบมะกรูดทอดครับ บักพริกทอดครับ บักพริกทอด แล้วขาขาดว่าได้บักนาวครับ บักนาวโอ้ ครับ นี่นะครับ เลือดแปลงเขา เดี๋ยวจักหน่อย ถ่ายมัน เลือดเป็นก้อนแล้วนะครับ เดี๋ยว ตักสดสู่เบิ่งครับ ครับผม ครับผม
เอาที่กินเอา
เฮากับเสร็จเนาะครับเนาะ เฮากับเสร็จแล้ว
มีปักหน้าอยู่ยังใส่
เอาผู้ ผู้เพิ่น
เอาเอาปากหนึ่งก่อนปากไม่ใช่กลางหรอกมันยังนี่หมองว่าง
สัมผัส
อื
จาน
มเป็นจะแซ่บเนาะ
เอาเลย
อื่นน้ำลายน้ำแล้วนี่ มือกล้องก็ได้
ไปก่อน
ครับ
มา
เอาบักนาวนะครับ
ครับเอา
อืม บักพริกครับ
เอาเลยครับ
ผักบ่ครับผักบ่
เอา ผักอันนี้เขาบ่งามมันได้ดอก
อืม ผักเก็บบ้านครับปลอดสารพิษครับอันนี้ผักเก็บอยู่น้ำบ้านเท่านี้ละปลอดสารพิษครับ
มันอยากแรงไหม น้ำซุปอยากนั่นอยู่
ใส่จักบาทนะครับนี่
ไหน
น้ำปลาปะ
งานอยู่เลย
ว่า
ครับ ครับผมมาแล้ว
มาเอาให้แล้วอืม
นี่
พริกเผา
โอ้เป็นแต่แซ่บครับครับ
แพ้ว
ผักแพ้วนะครับ โอ้พูดนะ
ต้นมากก็กินกับแหละ
ครับพูดนะ คำใหญ่ๆเลยครับ อืมตากล้องกับ
แบบ
น้ำลายไหลน้ำเดียวเดี๋ยวนี้ โอ้ย
สุดยอด
ครับผมก็ขอกินก่อนเนาะครับวันนี้เนาะ
ต้องกินกับรสจัดๆนะ บางทีพวกผัก
ครับก็เอาไว้ซ้ำนี่นะครับก็ นี่ครับผู้หนึ่ง เพื่อทดสู้เบิ่งอีกอะ
เอาเลยครับผม
<laughs> ยังมาเอาวะครับ
อ๋อครับ
ครับ ครับเฮาก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ ครับผม เฮาก็เห็นแต่เพิ่นกินเนาะครับเฮาก็
ก็ดีเนาะ
คืนน้ำมือกันจักซ้อนหนึงครับ
หมายยังตรงนี้ว่าติด
มันบ่ได้เต็มอยู่เอง
ได้การครับ
เนี่ย
แซ่บครับ
มันมีน้ำเป็นน้ำเนี่ย
นางแซ่บเลย
มันก็ต้อง
ครับก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังแรงใจซอยกันครับ ครับผม